วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่ 16 ฟาร์มิงเวิร์ม สัตว์ร้ายที่แย่งชิงพลังธรรมชาติจากภูเขา แต่ตอนนี้มัน เดินต่อไปอีกสักพักฉันพบว่าข้างหน้าเป็นทางแยก อันดับแรกพวกเราหยุดเดิน ลิลลี่ตามหลังมาเผยสีหน้ากระสับกระส่าย เจ้าจะจับมันจริงเหรอ ฉันผงกหัวพลางมองตรงไปโดยไม่หันสายตา ระบุตำแหน่งมันได้แล้ว สิ่งที่ลิลลี่พูดคือประเด็นที่ฉันกำลังกังวล ข้อเท็จจริงที่ว่าเส้นทางของเรายังคงเป็นรากภูเขาที่เสียหาย และความรู้สึกจี๊ดจี๊ดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้ฉันมั่นใจว่าพวกเรามาถูกทาง แต่ก็ยังไม่ทราบพิกัดที่แน่ชัดอยู่ดี เพราะรากภูเขามันคดเคี้ยวราวกับวงกตในอดีตสมัยยังดิ้นรนในต่างโลก ฉันยังไม่ลืมช่วงเวลาที่เคยเสี่ยงชีวิตสู้กับฟาร์มิงเวิร์มโตเต็มวัย ตอนนั้นฉันสู้แทบขาดใจ แม้จะถูกจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ก็กัดฟันขยับแขนขาที่สั่นเป็นเจ้าเข้า จนถึงปัจจุบันฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมฟาร์มิงเวิร์มถึงจู่โจม และไม่อยากเข้าใจสักเท่าไหร่ ในเมื่อเป็นฝ่ายถูกจู่โจมตัวเลือกเดียวคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ความทรงจำในสมัยนั้นกลายเป็นอาวุธชั้นดีสำหรับฉัน ฉันหลับตาลงและสัมผัสถึงกระแสไฟฟ้าอ่อนๆที่ไหลเข้ามาในตัว มันบางเบามากจนไม่อยากเรียกว่ากระแสไฟฟ้า เป็นความรู้สึกคล้ายกับไฟฟ้าสถิตในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ แต่หนึ่งสิ่งที่แน่ชัดก็คือละแวกนี้เป็นขอบเขตการตรวจจับของ Farming Worm Farming Worm รับรู้ถึงการมีตัวตนของพวกเรา อันดับแรกต้องลงมือทำไปทีละขั้นตอน หัวใจสำคัญของการล่าคือขั้นตอนการสอดแนมและเตรียมตัว ฉันมักเน้นย้ำคำพูดเหล่านี้เพื่อเตือนให้ตัวเองใจเย็น ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวอาจจะหมายถึงชีวิต ถึงฉันจะเป็นคนง่ายๆ แต่ก็ไม่เคยวิ่งเข้าหาอันตรายเหมือนกับเป็นเรื่องตลก คล้ายกับการทำสมาธิเพื่อสะกดจิตตัวเองก่อนออกไปทำงาน สมองของฉันเยือกเย็นขึ้น หัวใจที่เคยตื่นเต้นมาสักพักเริ่มสงบนิ่ง รูม่านตาของลิลลี่เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม นี่คือหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Royal Blood ซึ่งสามารถมองเห็นโฉมวิญญาณ กล่าวคือลิลลี่เปิดเนตรส่องโฉมวิญญาณ เป็นภาพที่เธอไม่เห็นมาสักพักแล้ว และนั่นช่วยให้เข้าใจคังซอนฮูมากขึ้น เดิมทีลิลลี่คิดว่าอาการตื่นเต้นก่อนออกล่าของคังซอนฮูเป็นผลมาจากการเปิดโฉมนักล่า แต่เมื่อได้เห็นในระยะใกล้เต็มสองตา เธอเพิ่งตระหนักว่าความจริงแล้วตรงกันข้าม ไม่ใช่ตื่นเต้นแต่เป็นความเยือกเย็น ตรงข้ามกับภาพจำแรกคังซอนฮูไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องอย่างที่ลิลลี่เข้าใจ ยังมีมุมที่นิสัยเหมือนเด็ก ตื่นเต้นได้ง่ายและเบื่อได้ง่าย แม้จะเป็นคนที่ทำงานหนัก แต่ก็มีช่วงเวลาที่เอาแต่นอนโง่ๆนานหลายวัน ชายผู้ใช้ชีวิตตามใจปรารถนา แต่ผู้ชายคนเดียวกันในวินาทีที่เตรียมออกล่ากลับเยือกเย็นจนน่าขนลุก สงบนิ่งประหนึ่งตัดขาดทุกความรู้สึกราวกับกำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่หากไม่เยือกเย็นก็จะตายในทันที ผู้ปกครองส่วนใหญ่สืบทอดทางสายเลือด คังซอนฮูมาจากตระกูลขุนนางใด และมีชีวิตในอดีตเป็นแบบไหนกันแน่ ในหัวของลิลลี่เต็มไปด้วยจินตนาการสุดฟุ้งซ่าน ขณะเดียวกันคังซอนฮูร่ายภาษารูน ไทม์ทัสซา ภาษารูนที่หยิบยืมประสาทสัมผัสของสิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำโดยรอบ ลิลลี่ถามเสียงแผ่วด้วยเกรงว่าจะไปรบกวนอีกฝ่าย เป็นยังไงบ้าง คังซอนฮูที่กำลังหลับตาส่ายหน้าแทนคำตอบ สิ่งมีชีวิตโดยรอบทั้งหมดอาศัยอยู่ในดิน ฉันบอกไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไร คังซอนฮูยืมได้เพียงประสาทสัมผัสไม่อาจยืมการมองเห็นจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีตา และสิ่งมีชีวิตใต้ดินแทบทั้งหมดไม่มีตา รับประสาทจาก Farming Worm ได้ไหม คังซอนฮูส่ายหน้า ดูเหมือนว่าจะอยู่นอกระยะ ยากละสิ พวกเราจะหามันเจอได้ยังไง อย่างน้อยก็ได้รู้ว่ามันอยู่นอกระยะ คังซอนฮูมองในต่างมุม ลิลลี่ ถอยออกไปหน่อย คิดจะทำอะไร ไม่ต้องห่วงไม่อันตราย ลิลลี่ขยับถอยหลัง 2-3 ก้าว จากนั้นคังซอนฮูเหยียดปลายนิ้วออกไป ตามด้วยการเปล่งแสง เทอร์มา เปลี้ย เปลี้ย สำหรับลิลลี่นี่เป็นเสียงที่จะได้ยินจากห้องวิจัยของจอมเวทเท่านั้น พลาสมาที่ส่องประกายบนปลายนิ้วของคังซอนฮูค่อยๆแผ่ขยายออกไปรอบๆ คังซอนฮูกัดริมฝีปากเพื่อเอาชนะความเจ็บปวดเล็กๆ แม้จะเป็นระดับที่ค่อนข้างหนักแต่ก็ยังพอทนไหว เพียงไม่นานเธอเข้าใจเจตนาของคังซอนฮู ไหลไปทางเดียวกัน ถูกต้อง กระแสไฟฟ้าที่พุ่งออกจากปลายนิ้วของคังซอนฮูทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในกำแพงและหายไป ใช่แล้วกระแสไฟฟ้าไหลไปในทิศทางเดียวกัน ตรงนั้น Farming Worm อยู่ตรงนี้สินะ ลิลลี่ไม่เข้าใจหลักการ แต่สิ่งที่เธอคาใจกว่านั้นก็คือ คังซอนฮูรู้วิธีการตรวจจับแบบนี้ได้ยังไง นี่มันขอบเขตความรู้ในสาขาปรัชญาธรรมชาติที่เรียนได้เฉพาะหลักสูตรชนชั้นสูงของเมืองใหญ่เท่านั้น คังซอนฮูที่เธอคิดว่าดำรงชีวิตเยี่ยงคนเถื่อนกำลังนำความรู้เชิงปรัชญาของขุนนางมาใช้จริง หรือว่าเขาจะเป็นทายาทของตระกูลขุนนางจริงๆ คำอธิบายเดียวที่เธอนึกออกก็คือคังซอนฮูในวัยเด็กถูกส่งเข้าเรียนในหลักสูตรขุนนาง ลำพังการที่มนุษย์พูดภาษารูนก็พิสดารมากพอแล้ว นี่ยังมีศาสตร์ของชนชั้นสูงติดตัวอีก แต่เขากลับเลือกที่จะละทิ้งความรุ่งโรจน์และใช้ชีวิตเยี่ยงคนเถื่อน แถมยังพึงพอใจกับชีวิตแบบนั้นมาก ที่ผ่านมาเขาเป็นใครกันแน่ ฉันได้ไอเดียมาจากประสบการณ์เมื่อครั้งสร้างบรรจุพลาสมาบนฝ่ามือ แน่นอนฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจหลักการเบื้องหลังแค่ลองนำมาทดสอบใช้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคำตอบที่ถูก กระแสไฟฟ้าของเทอร์มาชี้ไปยังทิศทางเดียว สามารถอนุมานได้ว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้าตอบสนองต่ออวัยวะตัวจับของ Farming Worm พอจะทราบทิศทางอย่างคร่าวแล้ว กระแสไฟฟ้าพุ่งไปทางซ้าย ฉันจึงเลี้ยวเข้าไปทางแยกซ้าย ลิลลี่ตามหลังอยู่ไม่ห่าง ยิ่งเดินเข้าไปกระแสไฟฟ้าที่สัมผัสได้ก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ข้ารู้สึกจี๊ดๆเหมือนกันแล้ว คำพูดของลิลลี่สื่อเป็นนัยว่าพวกเรากำลังมาถูกทาง จะได้พบกับ Farming Worm ตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พวกเราไม่ได้กำลังตามล่าหนอนแต่เป็นสมบัติล้ำค่า ปลายทางการผจญภัยในคราวนี้คือไอ้หนอนเวรที่ดูดซับพลังจนรากภูเขาแห้งเหือด ถึงมันจะตัวใหญ่แต่ชะตากรรมเดียวที่รออยู่ก็คือความตาย ทุกครั้งที่พบกับทางแยกวิธีเดิมจะถูกนำมาใช้เพื่อระบุทิศ ยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายกระแสไฟฟ้าจากประจุพลาสมาก็ยิ่งแล่นไปในทิศทางที่ชัดเจน ช่วยให้มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ลิลลี่สะดุ้ง อาการจี๊ดๆที่เธอสัมผัสได้รุนแรงจนถึงระดับที่เส้นขนตั้งชัน ตัวมันต้องใหญ่ขนาดไหนกัน และเดิมทีการซ่อนร่างกายที่ใหญ่โตเช่นนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเราถึงโพรงถ้ำขนาดใหญ่ รากภูเขามักมีโพรงถ้ำแบบนี้อยู่เป็นระยะ จุดประสงค์ดั้งเดิมก็คือการกักเก็บพลังธรรมชาติที่ไหลไปตามราก คล้ายกับคลังเสบียงของสารอาหาร สวบ ทุกย่างก้าวรู้สึกราวกับเหยียบลงบนฟองน้ำ เสียงลมกระโชกดังกึกก้อง ที่นี่อยู่ต่ำกว่าพื้นดินประมาณ 200 เมตร ไม่มีทางที่ลมธรรมชาติจะพัดผ่านเข้ามาได้ ถ้าอย่างนั้นคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว ลิลลี่แหงนมองไปทางด้านบน ฉันก็เช่นกัน ภาพที่พวกเรายืนนิ่งและเอาแต่เงยหน้าโดยไม่ขยับเขยื้อน คงดูเหมือนกับคนโง่ในสายตาของคนอื่น แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ลิลลี่เปิดปากเปล่งเสียงโดยไม่รู้ตัว โมส ทูริส โฟมา ลูกไฟสว่างขึ้นและลอยไปยังทิศทางที่กำหนด เดิมทีประโยคดังกล่าวแทบไม่มีโอกาสได้พูดบนพื้นดินเพราะอาจจะทำให้เกิดอัคคีภัย แต่ที่นี่คือใต้ดินไม่มีสิ่งใดถูกไฟเผา ลูกไฟลอยสูงจนกระทั่งถึงเพดาน จากนั้นก็ถูกดูดกลับเข้าไปในรูหนึ่ง แม้จะเพียงครู่เดียวแต่ก็ช่วยให้เห็นความกว้างของหลุม และเห็นความอัปลักษณ์ของไอเวรที่อยู่ในหลุม น่าขยะแขยง เธออุทานออกมาจากจิตใต้สำนึก เห็นด้วย บนเพดานมีรูขนาดใหญ่ที่สามารถกลืนรถถังเข้าไปได้ทั้งคัน ไม่สิ อาจจะกลืนห้องในคอนโดเข้าไปได้ทั้งห้อง ปากกว้างกลมหลายชั้นกำลังกระดุกกระดิกอยู่ด้านใน หนามแหลมจำนวนมากขยับมารอบๆปากรู สิ่งเดียวที่ยื่นออกมาจากรูคือปากของฟาร์มิงเวิร์ม ดังที่เคยทำเป็นกิจวัตรมันกำลังดูดซับพลังธรรมชาติที่ไหลเข้ามาในโพรง ถึงเวลาจับกุมหัวขโมยที่ลักลอบเจาะท่อส่งน้ำมันแล้ว ลิลลี่ ถ้าเป็นเธอจะล่ามันยังไงให้ตัวเองบาดเจ็บน้อยที่สุด บาดเจ็บน้อยที่สุดหรอ ลิลลี่จ้องหน้าฉัน มีวิธีจับมันแบบไม่เจ็บตัวด้วยหรือไง ฉันคิดออก2วิธี ลิลลี่ยังคงจ้องราวกับฉันเป็นไอ้บ้า แต่ท้ายที่สุดเธอตัดสินใจครุ่นคิดคำพูดของฉันอย่างจริงจัง มีวิธีในใจแล้วจะถามข้าทำไม ถ้าเป็นข้าก็คง ใช้ภาษารูนให้เหมาะกับสถานการณ์ น่าสนใจเป็นคำแนะนำที่ดี ข้ายังไม่ได้แนะนำอะไรเลย ฉันวางกระเป๋าเป้ลงบนพื้นและเปิดออก จากนั้นก็ทยอยวางขวดสารประกอบทางเคมีที่เตรียมเอาไว้จนทั่ว ปิดท้ายด้วยการใช้มีดสลักอักษรรูน พลางแหงนหน้ามองเพดานเป็นระยะเพื่อคำนวณตำแหน่ง เป็นอันเสร็จสิ้นการวางกับดักบนพื้น ส่วนใหญ่เป็นขวดสารเคมี แต่ละขวดมีอักษรรูนกำกับ มันยื่นปากออกมาจากรูบนเพดาน แต่ทำไมเจ้าถึงวางกับดักที่นี่ ยังไม่ทันที่ลิลลี่จะพูดจบ ฉันโก่งคันศรนักพเนจรพร้อมกับเสกลูกธนูล่ามเชือก เจ้าคงไม่คิดจะ ฉันขี้เกียจฟังลิลลี่บ่นจึงปล่อยสายทันทีที่ศรสร้างเสร็จ ลูกธนูบินขึ้นไปกระแทกปากฟาร์มิงเวิร์มอย่างแม่นยำ ฟาร์มิงเวิร์มสะดุ้งหลังจากถูกวัตถุปริศนาจู่โจมกระทันหัน ลิลลี่ เดี๋ยวก่อน เจ้าบูมบามเกินไปแล้ว ไอเวรนั่นกำลังจะร่วงรีบถอยออกไป ฉันใช้มือจับสายเชือกที่ผูกอยู่กับลูกธนู เทอร์มา เชือกสร้างจากวัสดุเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ดี ฉันคาใจมาตลอดว่าทำแบบนี้ได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ปีนเชือกขึ้นไปสอยมันลงมา ทว่า เปลี้ย เปลี้ย ดูเหมือนจะได้ผล ฉันสร้างกระแสไฟฟ้าให้แรงที่สุดเท่าที่ร่างกายจะรับไหว พลังงานไฟฟ้าไต่ขึ้นไปตามเชือกและช็อตใส่ฟาร์มิงเวิร์มเขารู้อยู่แล้วว่าฟาร์มิงเวิร์มแพ้ทางไฟฟ้างั้นหรอ พร้อมกับเสียงคำรามหนแรกฟาร์มิงเวิร์มตัวกระตุกจนหัวฟาดกับขอบรู สร้างแรงสะเทือนไปทุกทิศ คล้ายกับร่างกายสูญเสียการควบคุมชั่วขณะ ลำตัวขนาดมหึมาร่วงลงมาด้านล่างประหนึ่งหยดน้ำจากปากก๊อก โครม ผลจากกระแสไฟฟ้าที่ไม่คาดคิด ร่างฟาร์มิงเวิร์มกระแทกพื้นเข้าอย่างจัง ตัวฉันที่ต้องทนผลข้างเคียงของกระแสไฟฟ้าได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่า พื้นดินยุบตัวเป็นวงกว้างเนื่องจากถูกน้ำหนักมหาศาลกดทับ มาคาม่าทูเดอโมส ลูกไฟถูกเสกขึ้นกลางอากาศพุ่งไปทางอักษรรูนที่ฉันสลักเอาไว้ล่วงหน้า รอบบริเวณดังกล่าวเต็มไปด้วยขวดสารเคมี บึม เกิดการระเบิดรุนแรง ขากรรไกรของฟาร์มิงเวิร์มถูกทำลายทันที ฟันแหลมรอบปากแตกหักและกระเด็นไปทุกทิศทาง แต่มันก็ยังไม่ตายเพราะการโจมตีแค่นี้ โครม นี่มัน นักบวชจากหมู่บ้านทางใต้ได้ยินเสียงคำรามผ่านกำแพง เขาเคยเป็นเอลฟ์นักล่ามากประสบการณ์ สิ่งสำคัญของการเป็นเอลฟ์นักล่าก็คือประสาทสัมผัส ใบหน้าที่มีริ้วรอยเผยความเคร่งเครียดทันที เสียงเมื่อครู่ ท่านผู้นำหมู่บ้าน เรียกข้าว่านักบวช ขอรับท่านนักบวช เสียงเมื่อครู่ เสียงระเบิดใช่ไหม เป็นเสียงตกกระแทกพื้นของบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่ นอกจากนั้นเสียงคำรามยังดังขึ้นอีกหลายระลอก แม้จะเบาบาง แต่ก็เกิดการสั่นสะเทือนชัดเจน หลังจากได้รับวิวรณ์จากท่านดารากร ผู้นำหมู่บ้านเลือกที่จะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้น ครั้งนี้ก็เช่นกัน ลางสังหรณ์ของเขากำลังบอกว่า ท่านคนบ้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ผิดแน่ ทุกคนรีบมุ่งหน้าไปรักษาชีวิตท่านคนบ้า ผู้นำหมู่บ้านและกลุ่มอาวุโสอีก 20 คนรีบวิ่งกลับมายังทางแยกที่มีเชือกห้อย เชือกที่คังซอนฮูเกี่ยวเอาไว้ขอบหน้าผายังคงอยู่ในสภาพเดิม ช่วยให้พวกเขาลงไปข้างล่างได้รวดเร็ว ทุกคนตามรอยเท้าของลิลลี่และคังซอนฮูไป ยิ่งเดินเข้าไปลึกทิวทัศน์ก็ยิ่งแห้งผาก สีหน้าของชาวบ้านค่อยๆหดหู่ ให้ตายสิ เกิดอะไรขึ้นกับรากภูเขากันแน่ ท่านคนบ้า และเมื่อมาถึงสุดทางเดิน พวกเขาได้พบกับคนบ้า ท่านคนบ้า คนบ้ากำลังก่อไฟ บนกองไฟกำลังปรุงเนื้อและเลือดของบางสิ่ง นักบวชมองไปทางศพของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ด้านหลังของคังซอนฮู นั่นมัน มาก็ดีแล้วกำลังจะไปเรียกพอดี เชือก10 กว่าเส้นถูกมัดเอาไว้รอบศพขนาดมหึมา ช่วยขนย้ายมันได้ไหม ท่านจะย้ายไปไว้ที่ไหน คังซอนฮูชี้นิ้วขึ้นไปด้านบน พื้นดิน เหล่าอาวุโสหมู่บ้านที่ยืนข้างนักบวช ต่างรีบจ้องนักบวชด้วยสีหน้าซีดเซียวเจือความกังวล ทว่าแววตาของนักบวชกำลังเปลี่ยนไปด้วยความฮึกเหิม เริ่มปฏิบัติการลำเลียงระดมพวกสาวกของหมู่บ้านทุกคนเป็นการด่วน ปฏิบัติ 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 เห็นแล้วนึกถึงตอนอยู่ค่ายทหาร ค่ายทหารงั้นหรอ ลิลลี่ถาม ถ้าไอ้จ่าเวรพูดว่าเขาไม่ชอบภูเขา ในวันนั้นทหารเกณฑ์ทุกคนในค่ายก็ต้องช่วยกันถือพลั่วไปขุดภูเขาทั้งลูกขึ้นมา กองทัพอะไรกันทำไมถึงทำงานไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ นั่นแหละประเด็น คังซอนฮูฉีกยิ้มกว้างขณะนั่งมองชาวบ้านลงมืออย่างกระฉับกระเฉง นักบวชและเหล่าสาวกเดินย้อนกลับไปเพื่อตามคนมาช่วยภูมิประเทศค่อนข้างซับซ้อนระยะทางที่ไกลพอประมาณจึงต้องใช้เวลาสักพัก ระหว่างนั้นฉันตัดสินใจใช้เวลาพักผ่อน สารประกอบทางเคมีที่ฉันพกมาด้วยถูกนำมาใช้เป็นระเบิดฉับพลัน เกิดจากการผสมโลหะชนิดพิเศษที่เมดูซ่าสร้างขึ้นเข้ากับวัตถุแปรธาตุอีกหลายชนิด แรงระเบิดเดี่ยวๆไม่มีทางทรงพลังนัก แต่เมื่อหลายขวดระเบิดพร้อมกันเปลือกนอกของ Farming Worm ก็จะฉีกขาดอย่างง่ายดายกองไฟชั่วคราวถูกสร้างจากเชื้อเพลิงแข็งและสารประกอบดังกล่าว พวกเราต้มเลือดและย่างเนื้อของ Farming Worm เพื่อกิน ลิลลี่ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ลิลลี่ชิมเลือดที่สุกและแข็งตัว สีหน้าเป็นไปในทางพึงพอใจ แปลก ไม่อร่อยหรอ ไม่อร่อยแต่ก็ดี เป็นคำอธิบายที่ชวนให้สับสน แต่ถูกต้องทุกอย่างเพราะฉันก็คิดแบบนั้น ฉันเคยกินไส้เดือนเมื่อครั้งอาศัยอยู่บนโลก มีบางเวลาที่ฉันต้องดิ้นรนจึงไม่เกี่ยงรสชาติเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด รสชาติแบบนั้นเลย แต่จุดที่แตกต่างก็คือมันมีรสหวานและน่าพึงพอใจตบท้าย คงเพราะ Farming Worm ตัวนี้กินพลังธรรมชาติเข้าไป เหมือนกับคริสตัลที่สั่งสมพลังธรรมชาติจะมีรสชาติอร่อย วัตถุดิบเดียวกันได้แทรกซึมเข้าไปในเลือดเนื้อของ Farming Worm ต้องกินเข้าไปมากแค่ไหนถึงจะมีรสชาติยอดเยี่ยมเช่นนี้ อย่างไรก็ดีพวกเราไม่ได้กินมันเพื่อความอร่อยเพียงอย่างเดียว พลังแวมไพร์เปลี่ยนพลังของเจ้าของเลือดให้เป็นของตัวเอง ฉันคาดหวังในสิ่งนั้น เลือดเมดูซ่าเป็นพิษร้ายแรงจึงหมดโอกาสโดยสิ้นเชิง แต่กับ Farming Worm แล้วดื่มได้ทว่าไม่รู้สึกอะไรเลยงั้นหรอ ลิลลี่พยักหน้ารับ เมื่อครั้งดื่มเลือดปรสิตพลังของมันกลายเป็นของฉันแม้จะไม่รุนแรงนักก็ตาม แต่ครั้งนี้กลับไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดเลย ปรสิตเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก ดวงวิญญาณจึงแข็งแกร่ง การกินเลือดจึงส่งผลใหญ่หลวง แต่กับ Farming Worm ถึงจะตัวใหญ่แต่ดวงวิญญาณกลับมีขนาดเล็ก ตอนแรกคิดว่าจะได้พลังปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อตรวจจับสภาพแวดล้อม น่าเสียดายที่ไม่เป็นแบบนั้น จะไม่มีอวัยวะใหม่งอกขึ้นมาในตัวฉันใช่ไหม แตกต่างจากปรสิต Farming Worm มีอวัยวะเฉพาะเจาะจงสำหรับปล่อยกระแสไฟฟ้า ดูยังไงก็ไม่เข้าท่า ฉันไม่อยากเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ ฉันกล่าวขณะมองลิลลี่เคี้ยวเนื้อไส้เดือน จะเริ่มเคลื่อนย้ายในอีก5 ชั่วโมงไม่ต้องรีบกิน หา ทำไม เมื่อสิ่งมีชีวิตตายกล้ามเนื้อจะคลายตัวและปวกเปียก การเคลื่อนย้ายในสภาพนี้เป็นเรื่องลำบาก อย่างนี้นี่เอง Farming Worm ไม่มีกระดูก ถ้าเคลื่อนย้ายในสภาพนี้ แรงสะเทือนจะทำให้อวัยวะภายในเสียหาย อีก5 ชั่วโมงข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เมื่อถึงตอนนั้นศพจะแข็ง เจ้าพูดเหมือนกับพวกนักปราชญ์ธรรมชาติ เป็นคำชมสินะ ข้าไม่ชอบเรียนคาบปราชญ์ธรรมชาติมันน่าเบื่อ แต่การเก่งวิชานี้ถือเป็นเรื่องที่ดี ฉันจ้อง Farming Worm พลางครุ่นคิด 5 ชั่วโมงคืออย่างเร็ว การแข็งตัวของศพจะยิ่งใช้เวลานานเมื่อร่างกายมีขนาดใหญ่ ครั้งนี้ต้องรอนานแค่ไหน จะนานแค่ไหนก็ช่างมัน ไม่ได้รีบสักหน่อย และฉันเป็นพวกถ้าไม่รีบก็ไม่ใส่ใจ ของีบก่อน ถ้าเจ้าพวกนั้นมาแล้วปลุกด้วย จะนอนข้างศพเนี่ยนะ ข้างในก็เคยนอนมาแล้ว อี ผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่มีใครทราบผู้คนเริ่มมารวมตัวฉันลุกขึ้นยืนพร้อมกับปัดก้นท่านคนบ้าพวกเรามารวมตัวกันตามคำสั่งแล้วฉันยืดเส้นยืดสายขณะกวาดตามองผู้คนมีราว100ชีวิตการเคลื่อนย้ายไม่ใช่เรื่องยากไปกันเถอะ ฟาร์มิงเวิร์มกำลังถูกมัดด้วยลูกศรเชือกหลายสิบเส้นโชคดีที่ศพแข็งตัวในระดับที่น่าพึงพอใจและน้ำหนักของศพเบากว่าที่คิดเมื่อเทียบกับขนาดตัว 1 2 ฮึบ เบากว่าที่คิดแฮะทุกคนจงเค้นพลังทั้งหมดที่ได้มาจากนมทุกหยดที่ดื่มเข้าไปต้องถึงพื้นดินก่อนรุ่งสางวันพรุ่งนี้ทุกคนต่างทุ่มเทกันอย่างสุดกำลังฉันเองก็จับเชือกไว้หนึ่งเส้นและลิลลี่ก็เสนอตัวช่วยโดยไม่กล่าวคำใดฉันมองไปยังทิศทางกลับพลางพึมพำงานนี้เหนื่อยแน่ว่าแต่เจ้าจะนำกลับไปที่กระท่อมใช่ไหมลิลลี่กระซิบกระซาบฉันพยักหน้ารับแล้วทำไมถึงบอกกับพวกเขาว่าแค่ย้ายขึ้นไปบนพื้นดินพวกเขาจะเสียขวัญถ้าตั้งเป้าหมายยากเกินไปคนเราจะทุ่มสุดฝีมือเมื่อตระหนักว่าเป้าหมายนั้นเป็นไปได้ ชั่วช้าในหมู่บ้านของฉันนั่นเป็นคำชมยิ่งได้ยินก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นหมู่บ้านประหลาดไม่ได้ล้อเล่นนะ วันนี้เป็นวันที่2ของการมาทำงานในต่างโลกชาโซฮีพักอยู่ในโรงแรมของเบสแคมป์โดยคอยจะแวะไปยังกระท่อมในช่วงเย็นแต่ผ่านมาแล้วหลายวันเธอไม่เห็นแม้แต่เงาของคังซอนฮูและลิลลี่พวกนั้นหายหัวไปไหนกันประตูกระท่อมลงกลอนแน่นหนาถ้าเขากลับโซก็ต้องโทรหาแล้วสิครุ่นคิดสักพักเธอส่ายหน้าอาจไม่เสมอไปหมอนั่นเป็นพวกติดต่อยากอยู่แล้วเธอยอมแพ้ที่จะจู้จี้เรื่องที่อีกฝ่ายไม่ชอบพกโทรศัพท์นิสัยของคังซอนฮูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรและไม่เคยพยายามทำอะไรเพื่อเปลี่ยนมันคังซอนฮูไม่เคยคิดจะปรับตัวให้เข้ากับสังคมเป็นเพื่อนที่ช่วยยืนยันให้ชาโซฮีรู้ว่ามนุษย์สามารถดำรงชีวิตแบบนั้นได้ด้วยอย่างไรก็ดีเหตุผลสำคัญที่อีกฝ่ายใช้ชีวิตในทำนองนั้นได้อย่างราบรื่นเพราะคังซอนฮูไม่ใช่คนโลภในทรัพย์สินส่งผลให้ความหมกมุ่นสามารถตรงดิ่งไปยังทิศทางเดียวได้อย่างแน่วแน่ในบางครั้งชาโซฮีรู้สึกอิจฉาความฝันของเขากลับไปกินข้าวดีกว่าทันทีที่หมุนตัวด้วยความคิดดังกล่าวกลิ่นหอมๆลอยเตะจมูกชาโซฮีกระทันหันชาโซฮีหันตามจิตใต้สำนึกเป็นกลิ่นที่ไม่เคยดมจากที่ไหนมาก่อนหอมๆและชวนให้เคลิบเคลิ้มถ้าอาหารมีกลิ่นแบบนี้แค่กลิ่นก็ทำให้อร่อยไม่รู้เรื่องแล้วกลิ่นลอยมาจากตำแหน่งไกลๆหลังจากเงี่ยหูฟังเธอได้ยินเสียงตะโกนดังบางๆณเส้นขอบฟ้าสีม่วงอันเนื่องมาจากพระอาทิตย์เพิ่งจะตกดินชาโซฮีจ้องไปยังทิศทางดังกล่าวไม่นานดวงตาก็เบิกกว้าง ฟังดูคล้ายกับเสียงให้จังหวะแต่นั่นไม่ใช่ภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษยังกับภาษาต่างโลกในทิศทางที่ชาโซฮีกำลังจ้องกลุ่มดวงแสงสว่างขึ้นเมื่อแสงเข้ามาใกล้เธอก็ยิ่งเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเป็นกลุ่มคนจำนวนมากและตัวอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆเธอยังระบุไม่ได้ว่านั่นคือตัวอะไรชาโซฮีผู้เรียกตัวเองว่านักมโนมือฉมังรีบจินตนาการถึงเรื่องราวสุดพิสดารต่างๆนานาช่วงนี้ไม่มีข่าวว่าทีมสำรวจหลักจะเดินทางกลับมานอกจากนั้นคบเพลิงที่กลุ่มดังกล่าวถือก็ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์โลกใช้กันสรุปแล้วนั่นคือตัวอะไร ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิต กลุ่มคนจำนวนมากกำลังเดินนำหน้าสัตว์ยักษ์งั้นหรอ ถ้าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์โลกล่ะ จินตนาการสุดบรรเจิดของชาโซฮีจบลงที่นี่เพราะเธอได้ข้อสรุป ผู้บุกรุก มโนภาพของชาโซฮีจบลงในทำนองนี้เสมอ มีผู้บุกรุก หัวหน้ารปภ ไม่มีทางที่เสียงตะโกนของเธอจะดังเข้าไปในเบสแคมป์ แต่ถ้าเธอมองเห็นคนในเบสแคมป์ก็ต้องเห็นเหมือนกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือสถานการณ์เร่งด่วน แน่นอนเรื่องทำนองนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในต่างโลก แต่เท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีกรณีใดเป็นผู้บุกรุกจริงๆจังๆมาก่อน เกือบทั้งหมดจะถูกโอวิกสาสางอย่างเงียบเชียบเสมอ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เธอต้องนิ่งเฉย ชาโซฮีหันหลังกลับและวิ่งไปทางเบสแคมป์ทันใดนั้นเอง ชาโซฮี เธอหยุดวิ่งและหันกลับมามอง เป็นเสียงที่คุ้นเคย หรือว่าเราจะหูฝาด ชาโซฮีนี่ฉันเอง หูไม่ได้ฝาดนั่นคือเสียงของคังซอนฮู เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มคนขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน ชาวต่างโลกกว่า100 คน ทุกคนจับเชือกคนละเส้น ศพของสัตว์ประหลาดขนาดมหึมากำลังถูกลากมาทางนี้ นำหน้าโดยคนสองคนเป็นใบหน้าที่ชาโซฮีรู้จักดี คังซอนฮู ลิลลี่ คังซอนฮูกำลังโบกไม้โบกมือทักทายชาโซฮี ลิลลี่เดินเคียงโดยไม่พูดอะไร ทันใดนั้นเสียงนกหวีดและเสียงตะโกนดังขึ้นจากฝั่งหมู่บ้าน ทีมตอบสนองที่1รีบค้นหาพลเมืองในละแวกใกล้เคียงและทำการอพยพ ตรวจสอบว่าคังซอนฮูอยู่ในกระท่อมหรือไม่ ครับ เป็นหัวหน้ารปภ.คนเดิม หนึ่งในคนของหน่วยรปภ.ที่แยกย้ายเดินมาจับแขนของชาโซฮี รีบกลับเข้าไปในรั้วเร็วเข้า เดี๋ยวก่อน สำหรับเบสแคมป์การไม่ทำตามคำสั่งของทีมรปภ.คืออาชญากรรมร้ายแรง แต่หัวหน้ารปภ.ยังไม่ลืมว่าสตรีรายนี้เป็นคนรู้จักของคังซอนฮู นั่น หัวหน้ารปภ.มองไปยังทิศทางที่ชาโซฮีชี้ และไม่ได้เจอกันนานนะ หัวหน้ารปภ.ใช้เวลาสักพักกว่าจะเห็นใบหน้าของชายที่กำลังเดินโบกมือ หัวหน้ารปภ.ไม่รู้จะประเมินสถานการณ์ยังไง ที่นี่คือต่างโลกซึ่งเรื่องพิสดารสามารถเกิดขึ้นได้ เขาจึงมั่นใจว่าตนจิตแข็งพอที่จะไม่แตกตื่นในทุกสภาพแวดล้อม แต่ในวินาทีนี้ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์โลก ข้อเท็จจริงดังกล่าวทำเอาสมองของหัวหน้ารปภ.ขาวโพลนชั่วขณะ ชาวบ้านในต่างโลกและชาวโลกที่กำลังยืนอยู่ด้านหน้า ภาพของชาวต่างโลกกำลังก้มศีรษะให้กับมนุษย์อย่างนอบน้อม ภาพของชาวต่างโลกที่ทยอยเดินกลับหลังจากคำนับเสร็จ ตนต้องเขียนรายงานว่ายังไง หลังจากความวุ่นวายจบลงเขาจนปัญญาจะแต่งนิยายส่งเบื้องบน คุณคังซอนฮูสินะครับ ปวดเอวชะมัด อ๋อ ใช่ ฉันเอง ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ฉันทำตามกฎทุกอย่างนะ หัวหน้ารปภ.ผงกศีรษะ ขอเพียงไม่นำชาวต่างโลกเข้าเบสแคมป์โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่แพร่งพรายข้อมูลของโลกมนุษย์ พฤติกรรมอื่นๆนอกเหนือจากนี้ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของกฎ แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์กับชาวต่างโลกสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว กฎข้อที่2จึงไม่ได้เคร่งครัดอะไร ทว่าฉากที่เขาเพิ่งได้เห็น พวกเขาคำนับให้กับคุณคังซอนฮู ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น ท่าทีของคังซอนฮูไม่ได้ใส่ใจอะไร ไม่แยแสแม้จะถูกชาวต่างโลกนับถือ ชายคนนี้เคยอยู่ในต่างโลกมาก่อนสินะ ได้ยินมาว่า2 ปีจะว่านานก็นาน แต่ก็ไม่น่าจะสร้างความยิ่งใหญ่ได้มากมายนัก เกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นกันแน่ ตั้งตนเป็นศาสดาเทียมงั้นหรอ หรือเขาจะเชี่ยวชาญการปลูกปั่นมวลชน คังซอนฮูที่ตนรู้จักไม่ได้สนใจมนุษย์สักเท่าไหร่ คำถามมากมายถูกกองทับถมในหัว ครุ่นคิดสักพักเขาส่ายหน้า สิ่งที่ต้องสนใจในตอนนี้คือศพยักษ์ที่กลุ่มผู้ศรัทธาคังซอนฮูลากมา นั่นคือ เครื่องปั่นไฟน่ะ ครับ แน่นอนว่าเขาไม่เข้าใจ แต่พิจารณาจากสีหน้าสุดภาคภูมิใจขณะหันกลับไปมองศพ คังซอนฮูไม่ได้กำลังล้อเล่น เมื่อได้ข้อสรุปว่าไม่ใช่การบุกรุก หัวหน้ารปภ.กลับไปหลังจากสอบปากคำเบื้องต้น ระหว่างนั้นเขาชำเลืองลิลลี่เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ผ่านไปราว1 ชั่วโมง ด้านนอกกระท่อมกำลังเอะอะ มวลชนจากหมู่บ้านแวะออกมาดูศพฟาร์มิงเวิร์ม เสียงของบทสนทนาด้านนอกหน้าต่างดังเข้ามาในหูของฉัน คังซอนฮูจับมันมางั้นหรอ ใช่ ทำไมล่ะ เห็นว่าเป็นงานจ้างจากบริษัทเหมืองแร่ แต่บริษัทจ้างให้สืบสวนไม่ใช่หรอ ไม่ใช่การล่า ข่าวลือดังกล่าวแพร่ออกไปได้สักระยะแล้ว เขากำจัดเป้าหมายในภารกิจที่ให้ตรวจสอบงั้นหรอ โอวิกอนุญาตให้เขาพกปืนสินะ ไม่น่าจะใช่ ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่าเขาจับมันมาโดยไม่ใช้ปืนงั้นหรอ อยากลองเข้าไปสัมผัสจังเลย เฮ้ย อย่าเข้าไปใกล้ โชคดีที่มีชาโซฮีคอยควบคุมความวุ่นวาย ระหว่างนั้นฉันกับลิลลี่นำสัมภาระไปเก็บข้างในกระท่อมและนั่งพัก พังนำเข็มชี้สีทองออกมาเปิดฝาตรวจสอบ เข็มกำลังชี้ไปยังทิศทางของสมบัติชิ้นถัดไป ทิศตะวันออก ฝั่งเดียวกับป่าเมอร์มิวดา ลิลลี่กำลังนั่งคุกเข่าบนพื้นเปิดปากพูด จะทำยังไงต่อ อันดับแรกตามหาสปริงแกนให้พบ คนแคระจากหมู่บ้านบอกเส้นทางกับฉันแล้ว เห็นว่าแถวนั้นน่าจะเป็นตำแหน่งของสปริงแกน ฉันจ้องเส้นทางที่นักบวชวาดให้ ตอนนี้ไม่มีฟาร์มิงเวิร์มแล้ว ภูมิประเทศจะไม่เปลี่ยน อาศัยแผนที่ในมือการหาสปริงแกนให้เจอขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เจ้าจะใช้สปริงแกนทำอะไร เธอเคยบอกว่าสปริงแกนสอดแนมเก่งเพราะสามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างรากภูเขาได้ ก็ใช่ แต่นี่ไม่ใช่ยามสงครามสักหน่อย ถึงจะทำแบบนั้นได้ดีที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะทำอย่างอื่นไม่ได้ ลิลลี่ เธอรู้ไหมว่าที่นี่คือส่วนไหนของโลก ไม่ ลิลลี่เคยเล่าว่าเธอเตร็ดเตร่อย่างไร้แผนที่เป็นเวลานาน จึงแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับละแวกนี้เลย ถ้านำแผนที่โลกมากางโดยให้กรุงโซลเป็นจุดศูนย์กลาง หากให้ลากเส้นไปยังนิวยอร์กหลายๆคนคงตอบได้ไม่ยาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบสแคมป์คือส่วนใดของต่างโลกอันกว้างใหญ่ นั่นคือจุดบอดใหญ่หลวงในแผนที่ของฉัน ถ้าไม่ทราบว่ากำลังจะเริ่มต้นจากตรงไหน ก็คงยากที่จะวางแผนขั้นถัดไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้แต่โอวิกก็แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากทางใต้ ถึงเวลาหาคำตอบนั้นแล้ว หาคำตอบ ฉันจะหาคำตอบว่าตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ไหน ฉันจะสร้างแผนที่ละแวกนี้ทั้งหมด หากทำสำเร็จเราก็จะได้รู้ว่ามีสิ่งใดรออยู่ทางทิศตะวันออกที่เข็มชี้สีทองเล็งไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะมีประโยชน์อย่างมากต่อการตัดสินใจในอนาคตของฉัน